พระทรงเป็น แรงบันดาลใจ
มีครั้งหนึ่งหลายปีมาแล้ว สื่อต่างประเทศ ไปออกอากาศ ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย ลุยน้ำคลำ บัญชาการแก้ปัญหาน้ำท่วมอยู่ที่ชานเมือง สิ่งเหล่านี้ฝรั่งไม่เคยเห็นคนต่างประเทศไม่เคยเห็นว่า ทรงทำทำไม ทำเพื่ออะไร
เรื่องมลภาวะก็ค่อยๆทำค่อยๆคิด แต่ว่าที่จะทำให้เป็นล่ำเป็นสันมันมากไปมันแพงจึงค่อยๆทำแม้คำเปรียบเทียบว่าเวนิสตะวันออกจะเลือนหายไปจากฉายาของเมืองบางกอก และคูคลองที่ยังเหลืออยู่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการคมนาคมดังเช่นอดีต แต่สายน้ำเหล่านี้คือสมาชิกของกรุงเทพมหานครเช่นกัน ขยะในแหล่งน้ำทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกและเมื่อยามเกิดน้ำมากทุกข์ของอุทกภัยจึงไม่ใช่เพียงน้ำท่วมเท่านั้นแต่เป็นน้ำเน่าที่ท่วมเมืองหลวง ถ้าหากว่าอยากให้โครงการกำจัดน้ำโสโครกนี้บรรลุเป้าหมาย ก็จะต้องทำทุกแห่งคือจะเป็นโรงแรมจะเป็นภัตตาคารหรือจะเป็นอะไรทุกแห่งเขาจะต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่จะมีเครื่องที่จะกำจัดน้ำโสโครก ซึ่งสำหรับการลงทุนก็ไม่น้อย แล้วก็การบำรุงรักษามันจะเป็นปีละจำนวนล้าน สำหรับแต่ละแห่งก็พยายามที่จะทำเป็นตัวอย่างง่ายๆก่อนแล้วถือหลักโครงการตามพระราชดำรินั่นเอง คือว่าอะไรทำได้ก็ทำเลยโดยไม่ต้องใช้เงินมาก แล้วก็ต้องทำจริงจังถ้าไม่ทำจริงจังกรุงเทพอยู่ไม่ได้ ภายในยี่สิบปีข้างหน้าจะแย่ เดี๋ยวนี้ก็แย่ คือคนเราจะทนไม่ได้ไปที่อื่นก็ไม่ได้ แล้วก็เมืองไทยจะแย่ จนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานวิธีบำบัดน้ำเสียไว้หลากหลายวิธีการ ตั้งแต่การใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย การใช้บ่อบำบัดน้ำเสีย บึงชีวภาพไปจนถึงการใช้เครื่องกลเติมอากาศซึ่งพระราชทานไว้หลายรูปแบบ แต่ที่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายคือกังหันน้ำชัยพัฒนา
ที่บรัสเซลส์ก็เอาไปไว้ที่เมืองหลวง เอาไว้ที่สวนสาธารณะ แล้วก็โชว์ แสดงให้ประชาชนเห็นว่า พระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยนั้น ทำสิ่งง่ายๆขึ้นมาได้ และใช้ได้ประโยชน์ โดยที่ไม่ต้อง ไฮเทคโนโลยีอะไรสูงส่ง แต่ว่าใช้ที่เหมาะสม กับสภาพของเรานะครับ
จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งเน้นการค่อยคิดค่อยทำการทำอย่างประหยัดและเหมาะสมกับสภาพของท้องถิ่น กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตวัฒนา ได้หาวิธีการเพิ่มออกซิเจนลงในน้ำด้วยเครื่องพลังน้ำเติมอากาศซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายๆราคาไม่แพง และได้รณรงค์ให้ชุมชนที่อาศัยอยู่ริมคลองละเลิกพฤติกรรมการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำสาธารณะ